ขอคำแนะนำจากผู้ปกครอง
ในรุ่นปี 51ฮะรุ่นนี้ ต้นกล้าพบกับมิกสไตล์ มาใน line up หลังหนึ่งกลางสามหน้าสอง
รอ ผู้ตัดสินนะครับก็รอนิดนึงนะครับ ผู้ตัดสิน
รุ่นแรกนี่ปี 49 รุ่นถัดมาปี 50 รุ่นนี้ปี 51ครับคู่ที่สาม <laughs> นี่เลยข้างหลัง
นี่ไงตรงป่าไม้เนี่ย
ปี 51 รุ่นนี้ฮะเตะกัน3 quarter
เอานะครับ
quarter 20 นาที จริงๆมาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะ <laughs> ปี 49 นี่แพ้ไป 4-2 นี่ไง รุ่น 50 เสมอกัน 1-1 ใช่ไหม
ใช่ครับ
1-1รุ่นนี้คู่ที่สามแล้ว
ขอตัวแรก1 นาทีครับ
รออาจารย์อยู่ฮะ อาจารย์มีสองคน วันนี้งานเหมาอาจารย์มาสองคนทั้งวัน พ่อบอกดีๆ <laughs> พ่อบอกไม่ใช่ปัญหา <laughs> ปัญหามันอยู่ที่ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีปัญหาเปล่าในสนาม คุณพ่อบอกให้ตั้งใจหน่อย จีโน่ฮะคู่หน้ากิตต้าเบอร์ 91บิ๊กซี27 27ชื่ออะไรอ๋อเซน แบ็คขวากันปอเล่นเซนเตอร์ตัวสุดท้ายครับผู้สาตัว มิสเตอร์ดิว ของทางเจ้าบ้านมิกสไตล์ ไม่รู้ line up เป็นไงเห็นยืนหน้าสามคน อาจจะหน้าสองกลางสองหลังสองฮะ ดูจากการยืนแล้ว มิกสไตล์มาในระบบ2-2-2ฮะหลังสองกลางสองหน้าสอง ต้นกล้านี่หลังหนึ่งกลางสามหน้าสอง คนละระบบ อาจารย์ไปกินขนมเส้นมา เดี๋ยวสักครู่ นักกีฬารอก่อน มิกสไตล์จะได้เคลียร์ลูกก่อนหรือเปล่า
ครับขณะนี้ผู้ตัดสินก็ลงมาแล้ว สำหรับใบเหลืองของหมายเลข12ไม่ผู้เล่น9ไม่พลาด
เรียกกัปตันทีมแต่ละฝั่งมา
ก็ ใน ชุดนี้ก็ คุณ
เสี่ยงทายครับใครจะเล่นก่อนใครจะ
นะครับ
เลือกแดน
จะเลือกเสี่ยงทายก่อนนะครับ
โยนหัวก้อยอาจารย์ สีเหลืองครับต้นกล้า
ไปแล้วครับ
มิกสไตล์สีแดง
ต้นกล้าได้เขี่ยออกนะครับ
เป็นทัวร์นาเมนต์แรกหลังจากหยุดโควิดไปหลายเดือน
ต้นกล้าเคลียร์แล้วครับ
มาที่การ เข้าในแม่ติดมิก
ชุดนี้เราก็ 5-1 ทุกตัวนะครับ
เบอร์ 5เบอร์91โอ้โหใส่ด้วยขวาโดนปอแม่ ปอหลบไม่ทัน
เบียดกับหมายเลข89เซนแล้วก็
มิกเริ่มแล้วโอ้โหแม่ เคลียร์ออก
บอลมาบ้า โยนบอลเลยครับ
ชุดนี้ทั้งใส่จะอาวุธหนักก็มิกเดี๋ยวปอ
รับเข้าซอง แต่ว่าครับ
เช็ค
ยังไงครับ เกิดอะไรขึ้นครับเป็นอะไรนะ
ดูแล้ว เมื่อกี้โดนบอลอัดศีรษะ
ไปกี้มีการกระแทกอะไรหรือเปล่าครับ
กี่นิ้วกี่นิ้วโอเคใช้ได้ฮะ <laughs> แหมนับอย่างกับมวยเลย
ไม่ได้ผ่านครับ โอเคครับโอเคครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน เล่นได้ครับ
โดนนับไปหนึ่งนับนะฮะต้นกล้าเมื่อกี้
โยนบอลมา
แหมบอลโอ้จับไม่อยู่ครับมิก
โยนบอลดีครับบอลแม่
ออกแหมไม่ทัน
แต่บอลไม่ดี อย่างดีที่เอิร์ธมาช่วยบอลไม่ได้ครับ
เบอร์ 89กัน
เอาบอลผ่านทางตัวเองออกไปครับต้นกล้าเตะทิ้งไป
แหม มิกกระชากออกไปติด ทัดบอลนะจานบอกมิกได้เล่น
อันนี้ครึ่งหลังของ5-1
อันนี้ครึ่งแรกของปี 51
เติร์ดขึ้นมาครับ ต้นกล้าครับ
ใส่ด้วยขวาแหมติดกัน
เดียวออกมายังไม่ผ่านครับ
กีตาร์
วันนี้ก็
แหมเอาไม่ผ่าน
กองบอลต้องให้
มันไปกระจุกตรงกลางเยอะ <laughs> เห็นต้องกระจายกันหน่อยแหม
เกมทีเอิร์ธ เอิร์ธให้ พยายามจะเล่น1-2ไม่ได้ครับลูกนี้
เซนแหม ไม่
บอลมาที่เอิร์ธครับเอิร์ธที
มันไปออยู่ตรงกลางป่ะฮะ
บอลมาที่กลางสนามครับ
บอลไม่กระจาย
เอิร์ธ ให้มาที่ เดี๋ยวได้บอล
ข้อดีของการออยู่ตรงกลางคือมันช่วยกันลุมแย่งได้
เตะออกไปครับ บอลมันยังอยู่
<laughs> ทุ่มเข้ามา
ต้องเอาบอลลงมาและ
จะแหมกระชากออก
โยนมาซ้าย
ตบเข้ามาไม่ผ่านติดกันใส่ด้วยขวาโอ้โหเข้าเสาแรก แหม ตัดเข้ามาแล้วใส่ด้วยขวา
ดูมากช้ากัน
มา
ใจดีเข้ามาครับยังไปหา
อย่างรวดเร็ว
แล้วยิงด้วยเท้าขวาครับแม่ครับแต่
<laughs> รุ่นนี้รุ่นปี51นะฮะ
ฮะ อาจารย์ติดให้ครับ
ปอ กัน
สำหรับช่วงนี้นะครับเราก็จะมีให้ลุ้นรางวัลนะครับผู้ที่สนใจ
คืนมาที่ปอ
ที่คิดว่า Mixed Style จะชนะนะครับ
โอ้โหโดนฉกแล้วปอ
ก็เป็นลูกนี้ก็ได้ กด1 นะฮะ
งัดออกเลย
แต่ที่ www.tao.com นะครับถ้าคิดว่า Mixed Style จะชนะกด1 ถ้าคิดว่า
เข้ามาปอ ซี
ต้นกล้าชนะกด 2 นะครับ
แทงมาจีโน่ จีโน่ต่อให้เซน
เสมอกด3นะครับ
เซนที่ซี ติดมิกก็โอ้โหหลังเหลือหนึ่งตัวแล้วแม่
มา
โอ้ใส่ด้วยขวาเดียวกระโดดเซฟ แม่
ยังไงครับไป
เบอร์89กัน
เออ
โอ้โหมัน
ที่กันทุกก่อนแล้วเอาบอลมาเล่น
ปัญหาของหญ้าเทียมคือมันจะหนืดนะ
หมายเลข 7 ต้นไปบอล
โอ้โหประตู
โอ้ผู้รักษาประตูครับ แล้วเอามาตัดทิ้งเลย
สาย control บอลนี่จะลำบากหน่อยนะหญ้าเทียมเนี่ยมันหนืด เห็นเหยียบบอลล้มกันหลายคนแล้ว
ปืนขึ้นมาต้อง
นี่เหมือนหญ้าแท้หญ้าแท้นี่มันจะสดมันจะลื่นกว่า
เพียงหาบอลไม่เจอ
จีโน่
ปืนได้บอล
แหม
ปืนครับคืนหลังที่โอ
เบอร์ 5ครับกองหลัง
จับบอลมองหาเพื่อน
ของมิก สาตัววางยาวออกมาเซนแม่ เกือบไม่ทัน
เพื่อนเล่นยากครับ
ทุ่มเข้ามาให้ปอ
ขึ้นมา หมายเลข7
ปอที่ซีแม่
ไม่ดีเหมือนกันครับเปิดบอลหาบอลแต่ยังไม่มีอะไรผู้สาตูแล้วไม่ได้ครับ
โอ้โหหลุดมาแล้ว
แต่บอลมาที่หมายเลข 17ของต้นกล้า
ว่างไปให้ปออีกที ปอไปที่กัน
เปิดมาที่หมายเลข89 89พยายามจะส่งหลอก
โอ้โหกันเสียลูกนี้
ไม่ดีไม่ได้
พิต้าเตะทิ้งออกไปก่อน
นะฮะ
มิกยังคุมเกมได้อยู่ฮะ
เปิด
คืนหลังเซตใหม่ครับ
คืนหลัง ให้เลียว เลียวมองหาเพื่อน
ภาษาตัววางยาวออกมาโอ้โหแหมเกือบจะกระโดด
เลียวไม่ถึงครับ ต้นกล้าตัดบอลไว้ได้แต่ต้องไปเก็บบอลมาแล้วส่งให้
เกือบ มิกยังทำเกมขึ้นมาอยู่ฮะเปิดเท่านายแหมติดพวกเคลียร์ทิ้งก่อนแหมมันจะวิ่งทับตำแหน่งกันอีกแล้วอะ
คืนมา คุณได้บอล
แหม
คุณไปมาไม่ได้ครับ
การวิ่งเข้าไปหาเพื่อนนี่มันทับตำแหน่งกันนะมัน
ไหนตุ๊บหลอกตุ๊บ
ใส่ด้วยขวาโอ้โหแหม
ออกไปข้ามคานครับ
ติด ปลายมือผู้สาวตู
ลูกนี้เป็นลูกเตะมุมครับของไป
ต้นกล้ายังตามอยู่นะฮะ0-1
ผ่านไปแล้วครับ5 นาที ไม่ใจนะอยู่
แม่ไม่เข้ามาที่จุดเขตโทษแล้วจะวิ่งเข้ามาชาร์จกันดูจาก
1-0 ครับ
แท็กติกการเล่นเนี่ย ยืนอยู่นอกกรอบฮะ อ้าว
ต้นกล้ามา อีกครับเดียว
บังให้อยู่เคลียร์ให้ขาด
ยังไงครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวลูกที่สองมาจะกลับลำบาก
เปิดออกครับ
จะวางยาว
เดินข้ามเป้าไว้ที่ตุนไม่ถึงครับ
ติดเส้น
ต้องได้คือบอลมาไม่ดึง
เบอร์ 12ครับมิก ดึงหน่อยหนึ่งตัดเข้าใน ทำชิ่งกับเบอร์10แหมยัง skill อยู่ เซตใหม่ที่
เอ็ดหนึ่งมาเจอมาที่
กองหลัง
เท
คืนผู้สาประตูแหม
โยจับบอลได้ ตอนนี้
เล่นอย่างก็บอลคอนโตเลย
เราต้อง
วางยาวปอ
ถึงครับไม่ถึงเบียร์
กัน
ไม่ถึงเบียร์
แม่
มาว่าของพี่ตุ๊กได้บอล
ช่วงนี้แม่
ไม่ถึงเบียร์ครับเบียร์จับบอลไม่ได้
ประตู ดิวบอก โอ้โหให้ตรงนี้
16ไม่จะต้อง
ว่าจับ
เลยไงครับ
โอ้โหให้
ไม่ถึงครับ
แม่หลักยังไม่ดีอะ
เอาหัวไม่ดี
การใส่ไกลเลย
คิดช้าครับ พอคิดช้าก็ต่อสู้เลยแย่งครับ
ดูจากรูปเกมแล้ว
ลูกเตะมุมของ
เจ้าบ้านเป็นต่อนะฮะ
ครั้งแรกของเกมนี้ครับ
ทั้งรูปเกมแล้วก็ประตู กีตาร์จะปั่นด้วยซ้าย
ได้ลุ
แม่จะเล่นลูกสูตร
ช่วยเหลือ เลย
ยัดเข้ามาซี โอ้โหจีโน่
โอ้โหมีใครประกบไว้ด้วย
แม่
ไม่เข้ากรอบครับ
ยิงหลุดออกไป
โยผ่านบอลมาให้ทีมหมายเลข5
เซต
ทีม
วางขึ้นมาครับมิกติดปอ
ถึงครับ
เป็นลูกทุ่มของมิกอีกทีฮะ
วางบอลหาเพื่อน
ทุ่มเข้ามาเบอร์12กระดกแม่ไปคนละทาง ยังมีเพื่อนตามเข้ามาเบอร์10แม่โอ้โห โอ้โหด้วยซ้าย เข้าเสาเดิมเนี่ย ลูกที่สอง
นาทีที่8ครับ แม่
แม่ สงสัยจะกลับลำบากแล้ว
2-0ครับ 5-1
รุ่นนี้รุ่นปี51นะฮะ
อีกประตูหนึ่งครับ
มาที่เบอร์27เซนไปที่ โอ้โหพลิกลูกนี้
ต้องให้บอล
จีโน่จานบอกเล่นต่อได้เปรียบ
ลูกนี้ได้เปรียบครับตรงไหนต่อ
คืนกลับไปเซตใหม่ฮะ
คืนได้บอลผ่านบอลมา
เซนเตอร์2คน ดึงออกข้างไป
ออกมาครับ
กระชากไปเองฮะแม่
ส่งมาที่คุณ
โอ้โหการเข้ามาช่วยครับกีตาร์โอ้โหกีตาร์ทำไง โอ้โหจีโน่ โอ้ใช่บิ๊กซี
โอ้โห
โอ้โห
คุณ
แม่
โยก
ยังบังอยู่ครับเบอร์16กีตาร์ไปที่โอ้โหจ่ายลูกนี้
ลองให้ซุปเปอร์
โอ้โหแจงโอ้โหแหมขาสั้นไปนิด <laughs> เดี๋ยวรอโตก่อนนะขาจะยาวพอดีมันขาด เล่นสั้นไปที่ปอ ปอออกข้างที่เซน แม่โอ้โหยังจ่ายเล่นต่อเซน ดึงหลบเซน โอ้โหหลบปอ ตัดเข้ามาโอ้โห ใส่ด้วยขวาแม่เบอร์13เขินเลย <laughs> แม่ไม่ โดนไม่เต็มปิ้นออกข้างไป
เป็นการพลิกเกมขึ้นมาใหม่
เบอร์12ยังบังอยู่พลิกเข้ามา โอ้โหยัง โอ้โหแหม
ได้ครับแต่เก้า
พยายามจะมุดเข้ามาติด
ทิ้งออกไปเลย
แนวรับของต้นกล้า Mixed สไตล์2นะฮะต้นกล้า0ครึ่งที่1อยู่
ตามนะครับมีหมดนะครับ ปลาล้าปลาแจ่ว
ใครเท้าเอวนี่แสดงว่า ใกล้จะหมดแล้ว <laughs> โอ้โห กองหลังใส่เข้ามาแหมเบอร์10ล็อก ติด ใส่อีกแล้วแหมมันเข้าข้างตะข่ายเบอร์13
แต่โดนด้านข้างครับ
ไปที่กัน
กล้าเช็ค
ไปที่ปอ
ลงมา หมายเลข6หมุน
โอ้จะแหกกลางโดน
โอ้โหเป็นเดียวแต่โดนสกัดครับโดยหมายเลข
ลูกเตะมุมของมิก ลูกสูตรเดิมครับ จะเล่นยังไงอ่ะขึ้นโอ้โหมันมาที่เบอร์โอ้ดึง ว่า โอ้ยแม่เตะทิ้งก่อนจีโน่ลูกลง โอ้ ขาดก่อนเลยครับกองหลัง ทุ่มเข้ามาจีโน่
ทีมเตะเคลียร์มา
ชักโด่งขึ้นมา แม่
เบียร์
ปอ
แต่โดน16คนที่3
มาจีโน่แหมไม่ถึงซี พลิกเข้ามาใส่แหมนึกว่าจะใส่โอ้โห โอ้โห มันไม่เข้ามุมแหม โอ้โห อยู่ฝั่งเดียวแล้ว <laughs> เบอร์19โอ้โหเซนแย่งไม่ได้แหม รีบจ่ายไปนิดนะ เซตใหม่ เซตบอลใหม่ครับออกมาที่แบ็คซ้ายลากขึ้นมา แหมพิงลูกนี้แล้วก็ดีต่อให้เพื่อน เบอร์17ปอเข้าไปแย่ง โดนแหมกระชากหนี ใส่ด้วยขวาแหม
ข้ามทางด้วยครับ
ลูกไกลลูกไกลมาเป็นชุดแล้ว
ข้ามทางหมดเลยครับ
ปอเบอร์17ออกไปที่กัน
เกมอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหให้บอล
ออก
<laughs> ยกออกไป โอ้โหแม่กองหน้า ไม่มีค้ำอยู่ตรงนั้นนะ
ไม่ได้ แต่ว่า
ประตู ยาวขึ้นมา
แต่เดียวครับแม่
ออกหลังครับ
วิ่งไปออกไปครับ
ปอเริ่มถอนหายใจแล้ว <laughs> โอ้แม่ขาเริ่มพันครับ แม่พลิกหนีไม่ได้เบอร์16กีตาร์แต่ โอ้โหแม่ลูกนี้เซน
บอลมาถึงมิกตายครับ
ปอหนุนเวทีแม่ไม่มีใคร ทุ่มเลาะเส้นเบอร์19แม่เข้าเท้า
ต้องไปก่อน
playmaker เบอร์10กระชาก หักเข้าข้างใน แม่
มา
โอ้โห
ผม
แม่ต้อง
มา
ช่วยกัน <laughs> เข้าหนึ่งสายเปล่าซ้ายก้มหน้าแม่
แม่ครับ
ด้วยเท้าซ้ายฮะ วันเวแล้วตอนนี้ <laughs> ขวาโอ้โห แม่ ขวาอีกทีโอ้โห
โอ้
แม่ แถวสองหนักจริงๆอะมิก
แม่
อ้าว
ได้ครับ
เป็นอะไรครับ
เดินมาบอกว่าน้องต้องมี
ยิงแรงไปหน่อย <laughs> ฉุกเลย มันกินข้าวมาเปล่า จานบอกช่วยหน่อย
เพื่อน
จานวิ่งมาแล้ว
เป็นตะคิวหรือว่าต้องถูกไม่แน่ใจ แต่ดูผมไม่เห็น
พักสักครู่ เดี๋ยวปฐมพยาบาลก่อนนะมีเด็กจุก ปฐมพยาบาลเสร็จแล้วกลับมา ต่อครับ ต้นกล้าเล่นเลยฮะมาที่เด โหลาเมฆโหลาเมฆงานเข้าแล้วใส่ด้วยขวา เบอร์12ฮะแม่ไป ต่อบอล จะเอาบอลเข้ากลางฮะ ถ้าเล่น safe safe หน่อยต้องออกข้างฮะกองหลัง เอาบอลออกข้างก่อน อย่าเพิ่งเอาเข้ากลางฮะ
เปลี่ยนเอาน้องต้องออกมาพักครับน้องพีคครับ
พอเข้ากลางก็โดนตัดได้ก็โดนสวนเลยฮะ แหมจ่ายเข้ากลางอีกแล้ว มันต้องโล้บอลก่อนนะออกซ้ายออกขวาก่อน แหม ออกข้างไป โอ้โห โอ้โห มันต้องโดนลงโทษแล้วแหมเบอร์19บอก มาทำอย่างนี้ได้ยังไง มาจ่ายบอลอย่างนี้ ลูกที่3ความผิดพลาดของแนวรับ กองหลังกับประตู เซตบอลใหม่ครับเซตบอลใหม่ เข้าในโอ้โหจับไม่อยู่ โอ้โหบอลผ่านหน้า โอ้โหตัวนี้ใหญ่ครับแหมติดลาเมฆ แหมออกไปที่จีโน่ จีโน่แหม ไม่ถึงจีโน่ยังตามแย่งอยู่ มิกยกมาที่เบอร์13เข้าขวาแหมทำท่าจะยิงโอ้โห ลูกที่4แหม ไหลหลบ2คนเข้ามาจิ้มที่เสาแรกอะ4ลูกที่4นะ
ภาพช้า สุดท้ายจะประตูที่เสาแรก
แน่ สกอร์4
<laughs>
ลาเมฆเข้ามาที่กีตาร์เบอร์16ออกไปที่ซี ยังบังอยู่ฮะกีตาร์แม่ดึงหลบแม่ มิก เข้ากลางมาโอ้โหช่องเบลเลอร์เลยตรงนี้ ใส่ด้วยขวาโอ้โห ลูกที่5ครับ เบอร์13ของหนักนะเบอร์13นี่ ทั้งใหญ่ทั้งหนัก เบอร์16กีตาร์มาที่ลาเมฆ ลาเมฆแม่จ่ายอย่างนี้ มันต้องโดนลงโทษแม่ ไม่ยัดบอลเข้าในอีกแล้ว งานเข้าฮะ เพื่อนต้องออกมาทางรับนะตรงริมเส้นเนี่ย จ่ายบอลเข้าในนี่โดนตัดได้ก็สวนไปเลยฮะ เบอร์13ชูสองมือ ลูกโซนะ โอ้วางยาวไปนู่น โอ้ตรงนี้มีเก็บอยู่หนึ่งคน แม่ไม่อยู่ออก
ออกไปครับ
4หรือ5ผมนับไม่ทันแล้วเนี่ย มันเยอะ
วีทีนะครับ
เบอร์16กีตาร์คืนที่ลาเมฆแหม โอ้โห ใส่ด้วยขวา แหม
นัดเอาอยู่ดินัด
โอ้
นัดเอาอยู่ดิ
สามภาษาในเกมรับ <laughs> เบอร์9เบอร์60เบอร์24 ราเมฆ โอ้โหจ่ายบอลน่ากลัวจริงมันกระจายบอล มันไม่ได้มาจากการแปรมันมาจาก หลังเท้ามั่งปลายเท้ามั่ง เอา ไปที่เด โอ้โหเดจับบอล เบอร์19ยังบังอยู่ จานบอก แม่ ติด มิก5หรือ6อาจารย์ไม่ได้ฮะยิงเยอะ ลืมไปแล้ว โอ้โหซัดเข้ามาแหมผ่านหน้า
ไม่รู้นะ
ไปครับ
มีมั้งว่า
อยู่ในช่วงท้ายเกม
เห็นตามโปรแกรมนะมีอยู่นะ
มีไหม
แต่ไม่รู้จะ cancel หรือเปล่า
อยู่แล้ว3 ตัว
วางแหม
ตอนนี้ไม่ได้ว่าออกไปครับ
เล่น
มิกครับได้ทุ่ม ดูจาก
เดี๋ยวขึ้นมา
น่าจะ 6-0 นะ
ออกไปครับ
ดูจาก scoreboard แล้ว มิก6นะต้นกล้า0อันนี้ quarter ที่1นะครึ่งแรกแหมติด โอ้โหกระชากลูดแม่มันปลายเท้า แม่ เบอร์13นี่แฮตทริกไปยังก็ไม่รู้ว่า ไปแล้วเบอร์9 แม่เข้าในโอ้โหเกือบแถม เบอร์24เตะออกอาจารย์มาพอก่อน เดี๋ยวพักสักครู่ฮะ
เดี๋ยวเริ่ม
รู้สึกว่าต้นกล้า มิกจะ6นะต้นกล้า0
ก่อนนะครับลูกแรก
เดี๋ยวพักสักครู่ฮะ
ครับ